แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกไปเอาชนะ โคตรทีม ระดับลีกทูอย่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้ได้เนี่ยถึงถิ่นเลย 4-2 ในศึก FA คัพรอบ 4 ผ่านเข้าไปในรอบที่ 5 นะฮะรอบ 16 ทีมสุดท้าย จะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างบริสตอลซิตี้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะเป็นทีมเยือน นะชนะก็จริง 4-2 แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะว่า มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะด้วยคุณภาพของผู้เล่น นะครับด้วยระดับชั้นนะด้วยคลาสของผู้เล่นเนี่ย มันแตกต่างกันเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย เอาแค่เงินเดือนผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งเนี่ย สามารถจ่ายให้กับผู้เล่นของนิวพอร์ตได้ทั้งทีม นะฮะรวมทีมสำรองด้วยก็ได้ มันก็ควรจะชนะแบบ สวยๆชนะแบบมีทรงชนะแบบน่าประทับใจ เปิดเกมมาแป๊บเดียวก็นำ 1-0 นะฮะ ต่อมาไม่นานก็ทิ้งห่างเป็น2-0 คิดว่าสบายตัวนะสบายตัว ไม่น่าจะต้องให้ลุ้นอะไรมากมาย นอนได้เลยไม่ต้องดูจนจบก็ได้ ปรากฏเล่นไปเล่นมา เกมรุกมีปัญหานะฮะแทนที่จะ ได้ประตูที่3ให้มันจบๆไปก็ยิงทิ้งยิงขว้างจังหวะที่อเลฮันโด กานาโชกระชากหลุดมานะฮะ หลุดมาทางซ้ายจี้เข้ามาตรงเสาแรกมีผู้เล่นรออยู่ตรงกลางเนี่ยว่างๆโล่งๆเลย2ตัวบรูโน่แฟร์นันส์คนหนึ่งลาสมุสฮอยลุนคนหนึ่ง มุมก็แคบ <laughs> สับไก่ยิงเองซะอย่างนั้น นะ ไม่เข้าใจคือจังหวะนั้นอะ มันจ่ายมาเป็น 3-0 ก็จบ หรือต่อให้ไม่เข้ามันก็ควรเป็นจังหวะที่น่าจะเล่นแบบนั้นน่าจะจ่ายเข้ากลางเห็นไหมครับพอ ยิงทิ้งยิงขว้างใช้โอกาสเปลือง ตอกตะปูฝาโลงเข้าไม่ได้ยิง 3-0 ไม่ได้ ก็ไปพลาด นะไปพลาดลูกฉลับโดนตีไข่แตกมา 2-1 ทีนี้เอาอีกแล้วรวนเปิดเกมครึ่งหลังไม่กี่นาทีเองเสียประตูอีกแล้ว แก้ไม่หายนะฮะแมนยูเสียประตูแบบไม่มีสมาธิแบบเนี้ยเสียประตูเร็ว นะฮะเสียประตูต้นครึ่งแรกต้นครึ่งหลังเนี่ยอย่างนี้ตลอด นะ แล้วก็ลูกเปิดจากทางด้านข้างเนี่ยมีปัญหาในการป้องกันนะฮะลองไปดูดิฮะประตูที่แมนยูเสียส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้เปิดจากด้านข้างทั้งนั้นนะมันมีปัญหาในการป้องกัน นะครับ กว่าจะเอาชนะได้โอเคโดนตีเสมอไป 2-2 ก็กว่าจะเอาชนะได้เนี่ย มันก็ด้วย คุณภาพผู้เล่น ที่สูงกว่าไม่ได้ชนะด้วย รูปแบบการเล่น ที่ดี ไม่ได้ชนะด้วย ทีมเวิร์กด้วยระบบ ที่มันน่าแบบ ตื่นตาตื่นใจด้วยเกมรุกที่ดุดันหรืออะไรแบบนั้นนะมันก็ชนะด้วยคุณภาพผู้เล่นที่สูงกว่า ชนะด้วยชั้นของผู้เล่นที่เหนือกว่า นะบ่นไปก็บอกเดี๋ยวก็จะมีมาบอกอีกโอ้ชนะก็บ่นแพ้ก็บ่นชนะก็บ่น ก็ต้องอยากให้ดูอะนะฮะดูถ้าดูเต็มๆดูแบบละเอียดดูแบบตั้งใจดูรูปเกมเนี่ย มันก็น่าบ่นนะฮะโอ้โหปีกสองข้างแม่ง นะเล่นอะไรก็ไม่รู้อะต่างคนต่างเล่นข้างนึงก็ล็อกอยู่นั่นอีกข้างนึงก็บ้าเลี้ยงบ้ายิงกุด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  นะกองหน้าอย่างฮอยลุนดีได้ยิงได้ นะยิงได้นี่ก็ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ชงนะลูกมันขุกคลิกไปขุกคลิกมา อ่ะโอเคนะก็ว่ากันต่อไปรอบต่อไป ก็ไม่รู้ยังเจอใครกันหนักอีกแล้วนะฮะ